ฟังดีๆใครที่อยากถูกหวยทุกวันหวยออกฟังนะคะคุณแทบไม่ต้องวิ่งดิ้นลนหาหวยที่ไหนมาก่อนเลยจับเลขตัวไหนอยากซื้อตัวไหนจิตฟุ้งมาตัวไหนเอาตัวนั้นแต่สิ่งที่มันจะเบิดทําให้คุณถูกไม่สองตัวสามต,ตัวตัวหน้าตัวหลังหรือใต้ดินใต้โคนอะไรก็ว่ากันไปวิธีการง่ายนิดเดียวหนึ่งวันหวยออกฟังดีๆนะจดก็ได้นะคะหรือใครจะอัดวิดีโอก็ได้หรืออะไรก็ได้นะคะสิ่งแรก ให้ใส่เสื้อสีที่ดูดซับได้จริงๆเสื้อที่ดูดซับได้จริงคือสีแดงสีแดงคือสีพลังดูดซับจําไว้ข้อแรกนะวันหวยออกอะไรก็ช่างคุณต้องใส่สีแดงเท่านั้นไม่รู้แหละเกียดสีแดงไม่ชอบสีแดงยังไงก็ต้องหยิบสีแดงมาใส่ 2. วันนั้นทั้งวันจงอารมณ์ดีตั้งแต่ตื่นเลย หใส่เสื้อสีนำโชคคือสีแดงบางคนบอกคู่หนูเกิดวันนี้ไม่ถูกจริตกับสีแดงไม่ใช่ไม่เกี่ยวสีนำโชคสีโชคลาบสีหวยสีดวงคือสีแดงจำไว้สีแดงจะดูดทรัพย์ได้นะคะดูดเงินดูดทรัพย์ดูดโชคดีหนึ่งใส่สีแดงสองอารมณ์ดีตั้งแต่เช้าฟังนะคะตื่นขึ้นมา,ามหาเศรษฐีมองกระจกเฮ้ย เล่นใหญ่เล่นใหญ่นี่พูดเรื่องจริงนะคะคุณเล่นใหญ่เลยอารมณ์ดีทำไมรู้สึกว่าวันนี้ถูกหวยแน่นอนเลยยังไงวันนี้ก็ถูกหวยชัววันดีได้โชคในลาบชัวสองตัวสามตัวบนล่างโตเตงอะไรก็ว่ากันไปชัวอย่างนี้ค่ะบอกจริงทั้งวันเลยค่ะอารมณ์ดีนะคะสองอนะสามให้ทานวันนั้นทั้งวันให้ทานค่ะทำบุญห้าบาทสิบบาทวัดก็ได้ ใครก็ได้อะไรก็ได้ต้องทําทานให้ได้ต้องทําทานให้ได้ให้ขอทานก็ได้หรือโอนเงินให้พ่อแม่ก็ได้สักร้อยหนึง่งให้พ่อแม่ไปร้อยหนึง่งได้ร้อยล้านเอาไหมให้พ่อแม่ไปร้อยหนึง่งถูกร้อยคูณร้อยเอาไหมหรือทําบุญกับคนด้อยโอกาสนะคะแต่การทําบุญต้องมีเหตุและผลไม่ใช่ทําบุญมั่วซั่วนะคะต้องมีเหตุและผลในบุญนั้นอย่าลืมนะอันที่สามนะทําบุญนะคะ ก็คืออาให้พ่อแม่หรือว่าซื้อของไปฝากพ่อแม่หรืออะไรแบบนี้ค่ะเรียกว่าทําบุญแต่ส่วนใหญ่ทําบุญด้วยเงินจะดีมากนะคะทำบุญด้วยเงินจะดีมากสี่ฟังดีๆนะคะข้อสี่นี่คือสําคัญมากวันนั้นทั้งวันห้ามโมโหนี่คือข้อสําคัญมากผัวจะด่าลูกจะงองแงไม่ได้ดังใจเพื่อนทรยศเพื่อนหักหลังโดนแทงโดนถีบห้ามโกรธ ห้ามอารมณ์เสียเข้าใจตรงกันนะคะห้ามอารมณ์เสียผัวดายิ้มลูกมองแงยิ้มเพื่อนทรยศ์ยิ้มยิ้มเดินเหยียบขี้ไก่ยิ้มเดินเหยียบขี้หมายิ้มเขาปล่อยหมามากัดยิ้มโอเคโอเคเข้าใจตรงกันนะคะคุณสิ่งสำคัญที่สุดนะคะ วันที่หวยออกคุณห้ามโสมอ่ะให้ไปข้อที่ห้านะคะจริงๆแล้วคุณก็ไม่ควรโสมอยู่แล้วอ่ะให้ข้อที่ห้าข้อที่ห้าห้ามโสมวันหวยออกเป็นวันสําคัญคุณต้องทําตัวเป็นมหาเศรษฐีใส่ไปเลยค่ะฉลมไปเลยค่ะสร้อยทองสร้อยแหวนที่มีเครื่องประดับใส่ไข่มุกใส่ใส่ไปเลยค่ะประโคมตัวเองเป็นมหาเศรษฐีแต่งตัวให้สวยแต่งหน้าให้เจดิดผมดี ผมเผ้ดีไม่ใช่นั่งตัวงอหอยเหี่ยวหน้าโหดรอลุ้นหวยไม่ถูกค่ะยังไงก็ไม่ถูกไม่ถูกค่ะเพราะไม่ได้แช่งนะคะแต่คือเรื่องจริงมันคือพลังงานเราปล่อยพลังงานแบบนี้แล้วเราอยากถูกหวยมันเคลื่อนหมดมันเคลื่อนมันจะออกห้าห้ามันก็ไปออกห้าหกมันจะออกเจ็ดแปดมันก็ไปออกเจ็ดเก้ามันจะออกเจ็ดสี่มันก็มาออกเจ็ดสามอีกแค่หลักเดียวคุณก็จะถูกรางวัลที่หนึ่งจริงๆอ่ะคุณถูกนะเนี่ย แต่ด้วยความคุณแต่งตัวไม่ดีไม่พร้อมจะเป็นมหาเศรษฐีอะบางคนบอกว่ามันจริงเหรอครูไม่เชื่อก็ไม่ได้ว่าเราลองมาถูกหวยกันทั้งแบนด์เลยไหมเออเพื่อให้โลกจําเราลองพากันมาถูกหวยให้โลกจํากันดีไหมโดยที่ไม่ต้องบอกกันเลยนะว่าใครซื้ออะไรเงียบปิดนะคะแล้วเรามาทำห้ข้อนี้เหมือนกันส่งพลังงานเดียวกันทําแบบเดียวกันซื้อหวยไม่ต้องบอกกันจุ๊จุจุจุ แล้วพอหวยออกอมากรี๊ดกันทั้งแบนดดีไหมลองดูค่ะห้าข้อนี้คุณลองดูโอ้ยแล้วเรามาฉลองการถูกหวยกันนะคะ